ท่ามกลางการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลก ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ และสงครามการค้าของชาติมหาอำนาจ ระหว่างจีนและสหรัฐอเมริกา ทำให้หลายประเทศต้องเผชิญกับแรงสั่นสะเทือนทางเศรษฐกิจ แต่เวียดนามกลับเป็นหนึ่งในประเทศที่มีเศรษฐกิจเติบโตเร็วที่สุดในโลก ด้วยการพัฒนาที่รวดเร็ว และความสำเร็จในการดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ จนเวียดนามได้รับการขนานนามว่าเป็นเสือตัวใหม่ของเอเชีย ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา เศรษฐกิจเวียดนามเติบโตอย่างแข็งแกร่ง แม้จะเผชิญกับวิกฤตโควิด สิบเก้า แต่เวียดนามยังคงรักษาอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจในระดับสูงได้ โดยมี จี ดี พี เฉลี่ยต่อปีอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ECONOMIC หนึ่งศูนย์หนึ่ง อี พี นี้ เปิดปัจจัยทำไมเวียดนามโตเร็วกว่าใครในอาเซียนเวียดนามมีประชากรประมาณ หนึ่งร้อย ล้านคน มี จี ดี พี เฉลี่ยต่อหัวอยู่ที่ สี่พันสองร้อยแปดสิบสี่ ดอลลาร์ต่อคน หรือ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท ถือเป็นตลาดใหญ่และมีศักยภาพสูงในภูมิภาคอาเซียน จึงทำให้แนวโน้มกำลังซื้อของผู้บริโภคในเวียดนาม เพิ่มขึ้นตามการขยายตัวทางเศรษฐกิจ การบริโภคภาคเอกชนมีสัดส่วนมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงความแข็งแกร่งของตลาดภายในประเทศ และความต้องการสินค้าและบริการที่มีแนวโน้มขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบัน จี ดี พี เวียดนาม ไตรมาส สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ที่ หกจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ โดยมีการคาดการณ์ว่าช่วงครึ่งหลังปีนี้จะยังคงมีแนวโน้มเติบโตเพิ่มขึ้น เวียดนามกลายเป็นประเทศเนื้อหอม ดึงดูดการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ หรือ เอฟ ดี ไอ ได้อย่างมหาศาล ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มูลค่าการลงทุน เอฟ ดี ไอ ของเวียดนาม แตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ถึง สองหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า เจ็ดจุดเก้า แสนล้านบาท และในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีมูลค่าการลงทุนจำนวน สี่พันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาท ปัจจัยที่ทำให้เวียดนามเนื้อหอมเป็นที่จับตามองของนักลงทุน อย่างแรกคือความมั่นคงทางการเมือง เวียดนามมีการเมืองที่มีความมั่นคงกว่าหลายประเทศ เนื่องจากปกครองด้วยระบบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ โดยมีพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามเป็นพรรคการเมืองเพียงพรรคเดียว ส่งผลให้การบริหารประเทศเป็นไปอย่างราบรื่น นโยบายต่างๆถูกดำเนินการอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ ภายใต้การนำของผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ ซึ่งเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนต่างชาติ สนใจเข้ามาลงทุนเป็นอย่างมาก เวียดนามมีนโยบายที่เอื้อต่อการลงทุน โดยเฉพาะการเป็นสมาชิกในข้อตกลงการค้าเสรีถึง สิบหก ฉบับ ครอบคลุมกว่า ห้าสิบห้า ประเทศ ซึ่งรวมข้อตกลงที่สำคัญอย่าง ซี พี ที พี พี ความตกลงทางการค้าเสรีภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก ที่ครอบคลุมทั้งด้านการค้า การบริการ และการลงทุน และ อี วี เอฟ ที เอ ที่เป็นข้อตกลงการค้าเสรีสหภาพยุโรปเวียดนามการค้าระหว่างประเทศจึงเป็นไปอย่างราบรื่นและสะดวกขึ้น ทำให้อุตสาหกรรมต่างๆ ที่ต้องการใช้เวียดนามเป็นฐานการผลิตเพื่อการส่งออก ได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ สร้างข้อได้เปรียบที่โดดเด่นในการลงทุนและดำเนินธุรกิจในภูมิภาคนี้ ที่สำคัญค่าไฟในเวียดนามมีราคาถูกเป็นอันดับสองของอาเซียน รองจากค่าไฟในลาวและเมียนมา คนเวียดนามจ่ายค่าไฟเฉลี่ย สองจุดแปดเจ็ด บาทต่อหน่วย หากเทียบกับไทย คนไทยและภาคอุตสาหกรรมจ่ายเฉลี่ย สี่จุดหนึ่งแปด บาทต่อหน่วยส่วนในเรื่องแรงงานของเวียดนาม เรียกได้ว่ามีฝีมือสูง และประชากร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในวัยทำงาน อายุระหว่าง สิบห้าถึงหกสิบสี่ ปี อัตราการรู้หนังสือของชาวเวียดนามสูงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวียดนามมีการลงทุนด้านการศึกษา เน้นการเรียนรู้ในด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ หรือ เอส ที อี เอ็ม ผลการสำรวจพิซซ่าเวียดนามในปี สองพันยี่สิบสองหากวัดในภูมิภาคอาเซียน เยาวชนเวียดนามเรียนเก่งขึ้นแท่นอันดับสอง รองจากสิงคโปร์ ส่วนประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ห้า สะท้อนให้เห็นว่าการปฏิรูปการศึกษาของเวียดนาม สามารถตอบโจทย์เศรษฐกิจยุคดิจิตอลได้ โดยแรงงานเวียดนามมีอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเดือนละ สี่ล้านหกแสนแปดหมื่น ดองต่อเดือน หรือคิดเป็นเงินไทยเฉลี่ย สองร้อยห้าสิบ บาทต่อวันเท่านั้นโดยบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกเช่นซัมซุง ในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ได้วางแผนที่จะเพิ่มการลงทุนในเวียดนามอีก หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี จากเดิมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซัมซุงได้ลงทุนไปแล้วกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ การตัดสินใจดังกล่าวได้รับการต้อนรับจากรัฐบาลเวียดนามอย่างเต็มที่ โดยรัฐบาลเวียดนามมุ่งมั่นที่จะปรับปรุงสภาพแวดล้อมการลงทุน และอำนวยความสะดวกให้กับบริษัทต่างชาติที่สนใจลงทุนในระยะยาวนอกจากนี้รัฐบาลเวียดนามยังแนะนำให้ซัมซุงร่วมมือกับศูนย์นวัตกรรมแห่งชาติเวียดนาม หรือ เอ็น ไอ ซี เพื่อสนับสนุนการฝึกอบรมทรัพยากรมนุษย์ในด้านเซมิคอนดักเตอร์ โดยตั้งเป้าหมายที่จะฝึกอบรมบุคลากรจำนวน ห้าหมื่น คนภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ปัจจุบันซัมซุงมีโรงงานผลิตมือถือ หก แห่ง ศูนย์กระจายสินค้า หนึ่ง แห่ง และศูนย์กลางการวิจัยและพัฒนา หนึ่ง แห่ง โดยมีวิศวกรจำนวน สองพันสี่ร้อย คนโดยในช่วงการเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า การลงทุน เอฟ ดี ไอ ของเวียดนามไม่ได้รับผลกระทบมากนัก เพราะว่านโยบายโควิดเป็นศูนย์ของจีน ส่งผลให้บริษัทต่างชาติหันมาลงทุนในเวียดนามมากขึ้น เพื่อกระจายความเสี่ยงด้านซัพพลายเชน รวมถึงประโยชน์จากสงครามการค้าระหว่างจีนและสหรัฐ เนื่องจากเวียดนามมีความพยายามในการวางตัวให้เป็นกลาง ทั้งกับจีนและสหรัฐอเมริกา รวมถึงประเทศพันธมิตร เวียดนามมีนโยบายสามไม่ เพื่อรักษาสมดุลอำนาจระหว่างจีนและสหรัฐอเมริกา คือไม่เป็นมิตรทางทหาร ไม่ให้ตั้งฐานทัพต่างชาติในประเทศ และไม่ร่วมมือกับรัฐหนึ่งเพื่อต่อต้านรัฐอื่น ทำให้เวียดนามยังรักษาความสัมพันธ์ในฐานะเพื่อนบ้านกับจีนได้ รวมถึงความสัมพันธ์ด้านความมั่นคงกับสหรัฐอเมริกาได้เช่นกัน บริษัทต่างชาติมองหาพื้นที่ในการลงทุน เวียดนามจึงกลายเป็นจุดหมายปลายทางของนักลงทุนที่ต้องการย้ายฐานการผลิต จนสามารถก้าวขึ้นมาเป็นศูนย์กลางด้านการผลิตของภูมิภาค โครงสร้างพื้นฐานที่ดีของเวียดนาม ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยดึงดูดการลงทุน เน้นให้ความสำคัญด้านคมนาคม ทั้งท่าเรือและการขนส่ง รวมถึงการพัฒนาเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจด้านตะวันออก ตะวันตก หรือ อี ดับเบิลยู อี ซี ให้สอดรับกับการลงทุนจากต่างประเทศในอนาคต ส่วนด้านการเกษตรเวียดนามก็ไม่แพ้ใคร มีศักยภาพโดดเด่นในด้านเกษตรกรรม โดยภูมิประเทศที่อุดมสมบูรณ์ และสภาพภูมิอากาศที่เหมาะสม ทำให้เวียดนามเป็นหนึ่งในผู้ส่งออกข้าวชั้นนำของโลก โดยมีส่วนแบ่งตลาดส่งออกข้าวถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกข้าวทั่วโลก เวียดนามมีพื้นที่ปลูกข้าวกว้างใหญ่ถึงประมาณ สี่สิบห้าจุดสี่สาม ล้านไร่ ซึ่งทำให้สามารถผลิตและส่งออกข้าวได้อย่างมหาศาล ในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้ เวียดนามสามารถสร้างรายได้จากการส่งออกข้าวกว่า เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาท จากปริมาณการส่งออกข้าวที่มากกว่า สาม ล้านตัน สร้างความมั่นใจในความเป็นผู้นำด้านการเกษตรในตลาดโลกด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เวียดนามมีป่าจำนวนมากคิดเป็น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมด ซึ่งฝั่งมิงจิงได้มีการลงนามเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ในการจัดการคาร์บอนเครดิต เพื่อพัฒนาตลาดคาร์บอนเครดิต โดยจะจัดสรรโควต้าและลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ส่งเสริมการซื้อขายคาร์บอนเครดิต และสร้างทรัพยากรทางการเงินที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เวียดนามสามารถผลิตคาร์บอนเครดิตได้ประมาณ สี่สิบ ล้านเครดิต คิดเป็น สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีโดยมีเป้าหมาย Net Zero ภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ท่ามกลางทิศทางการเติบโตเศรษฐกิจเวียดนามที่ดูมีอนาคต แต่เวียดนามยังคงเผชิญกับความท้าทายหลายประการ เช่นการกระจายรายได้ที่ไม่เท่าเทียม การพัฒนาทักษะแรงงานที่ยังไม่ทันต่อความต้องการของตลาด และปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว รวมถึงปัจจัยภายนอกที่อาจจะต้องจับตาเหมือนกันทั่วโลกแม้เศรษฐกิจเวียดนามจะเผชิญกับความท้าทาย แต่ก็ยังแสดงศักยภาพในการเติบโตอย่างแข็งแกร่ง ซึ่งเปิดโอกาสให้ประเทศไทยสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในห่วงโซ่อุปทานที่สำคัญของภูมิภาคอาเซียนได้ โดยปัจจุบันเวียดนามเป็นคู่ค้าอันดับสองของไทย และเป็นตลาดส่งออกที่สำคัญที่สุดอันดับหนึ่งของไทย การประสานความร่วมมือเชิงเศรษฐกิจนี้จะเป็นก้าวสำคัญในการเสริมสร้างความเข้มแข็ง และความยั่งยืนทางเศรษฐกิจให้กับทั้งสองประเทศ